สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดต ราคาเหรียญ12 สีเหรียญที่ระลึกกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อัปเดตเหรียญวันนี้นะครับเป็นคิวของเหรียญครบ 90 ปีกรมทางหลวงนะครับ เราไปชมลักษณะของเหรียญกันก่อนนะครับเหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับ ไม่ขัดเงาครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับผม ก่อนที่จะอัปเดตราคานะครับเรามาชมลวดลายของเหรียญกันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทั้งสองพระองค์พระพักตร์ตรงนะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีอักษรพระปรมาภิไธยย่อวปร ภายใต้พระมหามงกุฎด้านซ้ายมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปรภายใต้พระมหามงกุฎเช่นกันนะครับ เบื้องบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และมีลายกระหนกอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ลวดลายของด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายทางราชการของกรมทางหลวงนะครับภายในวงขอบเหรียญ ด้านซ้ายและด้านขวา ประดับด้วยลวดลายของ เครื่องหมายทางราชการของกรมทางหลวงนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทย นะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา10 บาท วงขอบนอก เบื้องบนมีข้อความว่า90 ปีกรมทางหลวง เบื้องล่างมีข้อความว่า1 เมษายน 2555 นะครับ นี่นะครับ เราจะขยายให้ชมกัน ทางด้านหน้าและด้านหลังนี่นะครับ นี่คือลวดลายของ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ วันครบรอบวาระนะครับคือวันที่1เมษายน 2545 วันที่ประกาศใช้คือวันที่1ตุลาคม 2545 นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้ อยู่ที่3ล้านเหรียญนะครับ3ล้านเหรียญ เรามาอัปเดตราคากันนะครับ คุณผู้ชม ท่านใดยังไงก็ขอให้ดูจนจบนะครับเพราะว่า เราเรื่องราคาเนี่ยเราจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับ ต้นคลิปก็จะเป็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ ส่วนราคาของเหรียญนี้นะครับราคา จำหน่ายนะครับคือร้านค้าจำหน่ายออก ก็ประมาณ100ถึง200 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่สภาพ ส่วนราคาที่เขาจะรับซื้อเราเนี่ย มันก็คงไม่ได้นะครับ คงไม่ได้ราคา100นะครับ ถ้าเราจะไปขายเขาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ20ถึง30 บาทหรือ50 บาทประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่สภาพ UNC และอยู่ที่ตกลงกันด้วยนะครับ ก็ เรื่องร้านค้าที่รับซื้อนะครับก็ลอง search หาใน Google ดูนะครับ ยังน่าจะมีแต่ถ้าจะ เอาไปจำหน่ายแค่เหรียญหรือ2เหรียญเนี่ย ผมคิดว่า ควรจะเก็บไว้ดูครับ แต่ถ้ามีเยอะเป็นถุงอยากแบ่งขายก็ลองค้นหากันดูนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ที่20ถึง50 บาทดีไม่ดีอาจจะไม่ถึงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ UNC จริงๆไม่มีเส้นขนแมวก็อาจจะได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนจริงๆแล้วช่วงนี้เรื่องเหรียญของรัชกาลที่9เนี่ยผมมองว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ drop ลงมานะครับ ไม่ค่อยมี การซื้อขายกันมากนัก ส่วนมากจะเป็นพวกเหรียญทองคำเหรียญแปลก เหรียญที่ error อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาจะเล่นหากัน ส่วนเหรียญที่ผลิตจำนวนมากเนี่ยก็มีกันเยอะนะครับถ้าอยากจะขายก็ต้องลองดูอย่างที่บอกครับ search ดูใน Google นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชมนะครับจะเป็นเหรียญไหน คลิปนี้สวัสดีครับ